อ๋อวันนี้พี่ปูมาขายของ
อะไรจ๊ะ อะไรครับ
อันนั้นต้องทิ้งเลย เพราะว่ามันอยู่ใน
ไม่ต้องพูด
เขาก็ได้เดียวหน่อย
ค่ะ ขายไปลงอะไรคะ
ลงเพจครับรีวิวร้านอาหารครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามันจะหมดแล้ว
อืม
อ๋อวันนี้พี่ปูมาขายของ
อะไรจ๊ะ รับอะไรดีคะ น้ำตกไก่หมด ผัดพริกถั่ว
อะไรอีก
แกมีต้มยำนะคะต้มยำไก่ใส่เห็ดยังได้อยู่
เอาต้มยำไหม
มาได้เลยจ้ะไม่ต้องจับคิวแล้ว
เอาเหรอเอาต้มยำจ้ะถุงนึงได้ค่ะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้
ต้มยำกับผัดถั่วนะคะ90 บาทค่ะ พะโล้มีนะ เอาพะโล้ด้วยนะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะไข่อย่างเดียวเลยได้ไหมหรือว่าเอาพริกเพิ่มไก่ด้วย
อ๋อได้ค่ะ ให้มอง
อ๋อหมายถึง ไม่เอาไก่เพิ่มแต่เอาไข่เพิ่มอย่างเดียว
เขาให้มาก็ให้ไป
ไข่กี่ฟองคะ
รวม3 ฟอง
ไก่สอง เป็น50 บาทค่ะ ไข่พะโล้
ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะ
เป็น140ค่ะ ขอพริกมะนาวค่ะ
ต้องปรุงมาใส่ เดี๋ยวเราหั่นมะนาว
ลูกค้าทานอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ